สาวเกาหลีคนนี้เธอได้เดินทางกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกครั้ง หลังจากที่เมื่อสี่ปีก่อน เธอได้เดินทางมาที่ประเทศไทย แล้วรู้สึกตกหลุมรักเมืองไทย จนในวันนี้เธอได้กลับมาอีกครั้ง และบอกเหตุผลว่าทำไมเธอถึงกลับมาที่นี่ เธอบอกว่าที่เมืองไทยมีหลายสิ่งที่น่าค้นหา มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่เธอไม่เคยพบเจอมาก่อน ทุกครั้งที่มาประเทศไทย เธอจะรู้สึกตื่นเต้น เพราะไม่รู้ว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง อย่างเช่นในครั้งนี้ เธอได้กลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้ง และเธอก็ได้เจอกับเรื่องราวต่างๆมากมาย ที่เธอไม่เคยพบเจอมาก่อน เธอบอกว่าประเทศไทยไม่เหมือนกับเมื่อสี่ปีก่อนที่เธอมา มันแตกต่างกันมากๆ ประเทศไทยพัฒนาไปเร็วจริงๆ ซึ่งสาวเกาหลีคนนี้ เธอจะได้เจอกับอะไรบ้าง และเธอจะพูดถึงประเทศไทยว่ายังไงกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมาสาวเกาหลีคนนี้ เธอก็อยู่ที่ภูเก็ต สถานที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ซึ่งเธอบอกว่าที่นี่มีคนเยอะแยะมากมาย พวกเขาเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันกับพวกเธอ แต่ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีแค่เธอสองคนกับแฟนเท่านั้นที่เป็นคนเกาหลี นอกนั้นจะเป็นชาวต่างชาติที่มาจากโซนยุโรป จากนั้นเธอและแฟนหนุ่มก็ได้เดินไปขึ้นรถ ซึ่งตั๋วที่นี่มีราคาที่ค่อนข้างแพง รถพวกนี้จะพาเธอไปส่งที่ท่าเรือ และในวันนี้พวกเธอก็จะไปพายเรือเล่น เธอบอกว่ามันน่าสนุกมากๆ เธอตื่นเต้นที่จะได้ไปนั่งเรือ ในระหว่างนั้นเธอก็บอกว่าที่นี่อากาศร้อนมาก รู้สึกว่าแดดที่ประเทศไทยจะแรงกว่าที่เกาหลี แต่เพื่อบรรยากาศที่สวยงามของที่นี่ เธอนั้นก็สามารถที่จะทนได้ จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินไปขึ้นเรือ เธอได้อยู่ชั้นสอง เพราะว่าชั้นแรกมีไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวได้นั่งดื่มและกินอาหาร ที่ชั้นสองก็มีพนักงานรอต้อนรับพวกเธอเป็นอย่างดี เธอบอกว่าพนักงานน่ารักมาก สมแล้วกับค่าตั๋วที่มีราคาแพงมาก ที่นี่เป็นที่นั่งสำหรับคนสองคน เธอบอกว่าพวกเธอเนี่ยจองที่นี่เอาไว้แบบไม่รู้อะไรเลย ไม่คิดว่ามันจะเป็นที่นั่งแบบนี้ แต่มันก็กว้างสามารถที่จะนั่งสองคนได้อย่างสบาย มันเป็นที่นั่งเฉพาะสำหรับคนที่จองเอาไว้ ซึ่งชั้นล่างจะเป็นที่นั่งรวมของนักท่องเที่ยว เราสามารถลงไปนั่งเล่นข้างล่างได้ พวกเธอรู้สึกว้าวกับเรือนี้มากๆ มันมีอะไรมากกว่าที่เธอคิดเอาไว้ ที่เรือนี้มีบาร์และก็เตียงนอนสำหรับอาบแดดเอาไว้นอนถ่ายรูป มันสุดยอดจริงๆ แถมในเรือก็ยังมีเครื่องดื่มทุกชนิดให้นักท่องเที่ยวได้ดื่มฟรีอีกด้วย จากนั้นเธอก็บอกว่าก่อนที่จะมาที่นี่พวกเธอหาข้อมูลและดูวิดีโอใน YouTube ของนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ที่เดินทางมาที่นี่ แต่ในวิดีโอของพวกเขามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ วิวไม่สวย บรรยากาศก็ไม่ดี แต่เมื่อเธอได้มาที่นี่ มันแตกต่างจากในวิดีโอมากๆ ที่นี่วิวสวยและบรรยากาศดีจริงๆ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก หากไม่ได้มาที่นี่ด้วยตัวเอง เธอคงไม่รู้ว่ามีที่สวยๆแบบนี้อยู่ วันนี้อากาศดีแต่ร้อนนิดหน่อย น้ำทะเลที่นี่ใสมากๆ เตียงนอนสำหรับนักท่องเที่ยวบนเรือก็นอนสบาย โดยรวมแล้วดี มันเยี่ยมมากๆ นอนสบายจริงๆ จากนั้นเรือก็แล่นมาถึงจุดว่ายน้ำ พวกเธอบอกว่าเรือลำนี้จะจอดให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำกันตรงนี้ แต่ดูในน้ำนั่นสิ มีอะไรสีขาวๆอยู่ด้วย พวกมันคือแมงกระพรุน แต่พนักงานในเรือบอกว่ามันไม่ทำร้ายนักท่องเที่ยว ทำให้พวกเธอสบายใจขึ้น มันเป็นแมงกระพรุนที่เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว แมงกระพรุนที่ประเทศไทยนั้นน่ารักจริงๆ ซึ่งที่นี่เขาจะวางแนวกั้นน้ำเอาไว้แล้วว่าให้เล่นน้ำได้ถึงที่ไหนบ้าง จากนั้นเธอและแฟนหนุ่มก็ได้เปลี่ยนชุดไปเล่นน้ำ เธอบอกว่าวันนี้เธอจะเล่นน้ำทะเล เพราะตอนนี้อากาศร้อน บางทีการเล่นน้ำทะเลอาจจะช่วยทำให้เธอหายร้อนได้ จากนั้นพวกเธอก็ได้เล่นน้ำอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะขึ้นเรือมาและเดินไปที่ซุ้มนวด เธอบอกว่าร้านนวดบนเรือนี้มีราคาที่แพงมาก ร้านนวดปกติที่ภูเก็ตจะมีราคาประมาณอยู่ที่ สามร้อย บาท แต่ที่นี่ราคาเริ่มต้น ห้าร้อย บาท และนวดเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น มันแพงเกินไป พวกเธอจึงไม่นวด และมาถ่ายรูป เธอบอกว่าที่นี่วิวสวย และเธอก็คงได้รูปสวยๆเยอะมากวันนี้ ซึ่งเธอก็ได้ถ่ายทั้งรูปและวิดีโออยู่สักพัก จากนั้นพวกเธอก็ได้มายืนดูนักท่องเที่ยวเล่นน้ำที่หลังเรือ เธอบอกว่าในวันนี้พวกเธอจะไปนั่งเรือผจญภัยในน้ำ เรือน่าจะมารับพวกเธอและก็เข้าไปใกล้ๆที่ภูเขาลูกนั้น พนักงานในเรือบอกว่าที่นั่นสวยมาก และเธอก็อยากจะรู้ว่ามันจะสวยมากแค่ไหน เธอตื่นเต้นที่จะได้ไปผจญภัยที่นั่น และไม่รู้ว่าในถ้ำจะมีอะไรบ้าง จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินมาขึ้นเรือ แล้วบอกว่าถึงเวลาที่รอคอยกันแล้ว ตื่นเต้นจริงๆ เมื่อได้นั่งเรือเธอก็บอกว่ามันเจ๋งมากๆ แดดร้อนนิดหน่อย แต่บรรยากาศกำลังดี น้ำทะเลก็ใส แต่มันเป็นสีเขียว เมื่อพายเรือมาใกล้ๆกับภูเขา พวกเธอก็ว้าวกับที่นี่มากๆ เธอบอกว่าที่นี่มันสวยจริงๆ ดูสิ ตอนนี้พวกเธอกำลังเข้าใกล้ภูเขาแล้ว แต่ตอนนี้แดดร้อนมากๆ ไม่คิดเลยว่าแดดเมืองไทยจะร้อนขนาดนี้ ซึ่งเธอก็ได้ถ่ายรูปบรรยากาศรอบๆ จากนั้นเรือก็พาพวกเธอเข้าไปในถ้ำ เธอบอกว่าข้างบนนั้นมันสวยจริงๆ มีหินที่เป็นลวดลายต่างๆ แต่ดูเหมือนว่าทางออกมันจะเล็กมาก ทำให้เธอต้องก้มลงถึงจะผ่านมันไปได้ หากใครมาที่นี่ต้องระวังหัวให้มากๆ เพราะหัวของคุณอาจจะโดนกับหินได้ แต่ที่นี่มันก็สวยจริงๆ คุ้มค่ามากๆที่ได้มาที่นี่ จากนั้นเรือก็พาพวกเธอเข้ามาอีกที่หนึ่ง พวกเธอยังคงตกใจกับสถานที่แห่งนี้ แล้วบอกว่ามันสวย ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจออะไรแบบนี้ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆ ครั้งก่อนที่มาเมืองไทยพวกเธอไม่ได้มาที่นี่ แต่ในวันนี้เธอได้มาแล้ว และมันก็คุ้มค่าที่พวกเธอตั้งใจมาที่นี่ มันสวยเกินกว่าที่พวกเธอจะบรรยายออกมาได้ จากนั้นพวกเธอก็บอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นวงกลมข้างในภูเขา หากจะเข้ามาต้องนั่งเรือผ่านถ้ำที่พวกเธอเข้ามาก่อนหน้านี้ ถึงจะสามารถมาที่นี่ได้ เมื่อเข้ามาก็อย่างที่เห็น มันสวยจริงๆ แถมยังมีหินที่เป็นรูปช้างอีกด้วย น่าเหลือเชื่อมากๆ เหมือนกับว่ามีใครมาปั้นเอาไว้ แต่จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จากนั้นพวกเธอก็ได้นั่งเรือเที่ยวชมบรรยากาศต่อไปเรื่อยๆ เธอบอกว่าสำหรับเธอแล้ว เธอชอบที่นี่มากๆ ชอบที่นี่ที่สุดเลย เพราะมันเหมือนกับว่าเธออยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ทั้งป่าเขาและก็ทะเลรวมกันอยู่ที่นี่ จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินทางกลับมาถึงที่เรือที่พวกเธอนั่งมาที่นี่ เมื่อมาถึงเรือ เธอก็บอกว่าเธอเห็นแมงกระพรุนอีกแล้ว จึงได้ถามกับคนที่พายเรือให้กับพวกเธอนั่งว่า แมงกระพรุนที่นี่มันดุร้ายหรือเปล่า คนพายเรือจึงบอกกับเธอว่าไม่ดุร้ายและไม่ทำร้ายคน ที่นี่คนไทยกินแมงกระพรุนด้วย จึงทำให้พวกเธอตกใจมากๆ ไม่คิดว่าคนไทยจะกินแมงกระพรุน เธอรู้มาว่าแมงกระพรุนเป็นสัตว์อันตรายที่ทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ทะเลนั้นสามารถที่จะถึงตายได้ แต่คนไทยนั้นก็สุดยอดจริงๆ ไม่กลัวแมงกระพรุน แถมยังจับพวกมันมากินอีกด้วย มันคงอร่อยมากๆ หากมีโอกาสเธอก็อยากจะลองกินแมงกระพรุนดูสักครั้ง จากนั้นพวกเธอก็ขึ้นเรือและมานั่งชมบรรยากาศ เธอบอกว่าที่นี่ดีมาก นี่เป็นเครื่องดื่มแก้วที่สองของเธอแล้ว ที่เรือนี้มีเครื่องดื่มให้นักท่องเที่ยวแบบไม่อั้น กินเท่าไหร่ก็ได้ แต่เธอก็คงกินได้แค่นี้ และเรือก็ได้พาพวกเธอมาจอดที่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งก็คือเกาะตะปู เธอรู้สึกว้าวกับที่นี่มากๆ ที่นี่มีพ่อค้าแม่ค้า นั่งขายของจนสุดทางเดินเลย แถมวิวที่นี่ก็สวยมากด้วย ซึ่งพวกเธอก็ได้ถ่ายรูปกับสถานที่ต่างๆ ภายในเกาะ เธอบอกว่าเธอได้หาข้อมูลมาแล้วในก่อนหน้านี้ ว่าที่ไหนมีนักท่องเที่ยวนิยมไปถ่ายรูปบ้าง ทำให้พวกเธอรู้ว่าต้องถ่ายรูปที่ไหนบ้าง จากนั้นเธอก็ได้ถ่ายรูปในเกาะอยู่สักพัก และก็ได้ขึ้นเรือเพื่อเดินทางกลับ ในระหว่างนี้พนักงานก็เอาอาหารมาเสิร์ฟ มันเป็นอาหารกินเล่นที่แจกให้กับนักท่องเที่ยว เธอบอกว่าดูอาหารนี่สิ พวกเขาเสิร์ฟไก่สำหรับมื้อเย็น เมื่อพวกเธอได้กินก็บอกว่ามันอร่อยมาก สมแล้วกับตั๋วที่ราคาแพงขนาดนี้ จากนั้นในท้ายคลิปวิดีโอ พวกเธอก็ได้สรุปการท่องเที่ยวในภูเก็ตว่า วันนี้สนุกมากๆ ที่นี่อากาศดี ร้อนนิดหน่อย แต่วิวสวย น้ำทะเลก็ใสมากๆ โดยรวมแล้วเธอรู้สึกคุ้มค่าที่ได้มาเที่ยวในวันนี้ ถึงแม้ว่าค่าตั๋วมันจะแพงไปหน่อยก็ตาม เธอบอกว่าค่าตั๋วแพงเล็กน้อย เมื่อลองพิจารณาจากสิ่งต่างๆในภูเก็ต อย่างเช่นร้านนวด เรือแห่งนี้เริ่มต้นในราคา ห้าร้อย บาท เธอบอกว่ามันจะดีกว่านี้หากราคาของมันถูกลงอีก แต่เธอก็รู้สึกคุ้มค่า เพราะวันนี้เธอได้เห็นสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน และได้สัมผัสกับบรรยากาศสวยๆ มันจึงคุ้มค่าสำหรับค่าตั๋ววันนี้ มันเป็นประสบการณ์ที่ดี เธอรู้สึกดีและพอใจกับการท่องเที่ยวในเกาะตะปูวันนี้มากๆ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของสาวเกาหลีที่ได้เดินทางมาเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต และได้เจอกับเรื่องราวต่างๆมากมาย ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และพูดถึงประเทศไทยอีกนั้น ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาล่ะครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ